สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเรื่องหนึ่งนะนั่นก็คือระหว่างลูกแก้วเพิ่มโจมตีกับลูกแก้วเพิ่มธาตุอันไหนแรงกว่ากันสำหรับตัวตัว damage DOT นะ อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะสำหรับเพื่อใครไม่รู้แต่ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้หมดแล้วแหละ คือ damage DOT อะ damage damage over time อะมันจะไม่มีวันติดคีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าอันไหนมันแรงกว่า ก่อนอื่นเรามาดู status กันก่อนนะครับ ตัวที่จะทดสอบก็คือแชมพูนะ ขออนุญาตเรียกแชมพูแล้วกันมันเรียกง่ายดี ก็เป็นตัวเดียวนะที่เน้น damage DOT เลยในสำหรับเกมนี้นะนะตอนนี้นะที่แบบเน้นเน้นแบบทำ damage DOT เลยอ่ะรอบแรกเรารอบแรกเราขอทดสอบนี่ก่อนนะลูกแก้วเพิ่มโจมตีครับ ออฟหลักคือเพิ่มโจมตีนะ ส่วนออฟรองผมจะไม่เอาโจมตีเลย เพื่อให้เพื่อความนิ่งนะ นี่คือมีโจมตีอย่างเดียวคือออฟหลักนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู status กันนะ โจมตี สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะ ส่วน damage ท่ามันมีเอ่ออ่ะเพิ่ม damage ลม สิบเปอร์เซ็นต์ มันติดมันรู้มาจากไหนเหมือนกันผมไล่ดูแล้วงงเหมือนกันว่ามาจากไหนไอ้จากไล่โคนก็ไม่ใช่นะ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบกันเลยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะที่ที่ทดสอบคือขอทดสอบธรรมดานะ เราจะไม่ทดสอบที่โลกจำลองนะ เอาบอสเนี่ยไอ้บอสท่าแล้วกัน ที่เลื่อนขั้นนะครับอ่ะขั้นเอาก็สามพอแล้วค่ะอย่าลืมนะครับว่าอันแรกเราทดสอบลูกแก้วเพิ่มโจมตีก่อนนะ ไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวข้ามไปตอนที่ stack ลมเฉือนครบห้านะ เพราะยังไงตัวแชมพูอ่ะเราเน้น stack ครบห้าอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปช่วงนั้นเลย โอเคครับ เดี๋ยวอีกเดี๋ยว turn ต่อไปเนี่ยจะเป็น turn ของบอลแล้ว เดี๋ยวดูนะว่า damage DOT เท่าไหร่ลมลมเฉือนห้านะ ลมเฉือน stack ห้าแล้ว เดี๋ยวดูนะครับ slow หน่อยเจ็ดแปดหกหกเห็นไหมครับอ่าออกครับออกอ่ะต่อไปเป็นการทดสอบลูกแก้วธาตุนะเราเปลี่ยนกันเลย ลูกแก้วธาตุก็เหมือนกันนะไม่ไม่มีออฟรองเป็นโจมตีนะครับนี่ครับ เพิ่ม damage ลม สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เปลี่ยนครับไปทดสอบบอสตัวเดิมครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตรงที่ stack ห้านะ ดูกันว่า damage เท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยว turn ต่อไปเป็น turn ของบอสนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage เท่าไหร่ จากที่ใช้ลูกแก้วเป็นเพิ่มธาตุนะครับ เดี๋ยวเราดูเลยนะครับแปดเก้าหกหกเห็นไหมครับแปดเก้าเก้าหก สรุปแล้วก็คือต่อให้เป็น damage DOT ที่ไม่มีวันไม่มีวันคีนะครับ ลูกแก้วธาตุก็แรงก็ยังแรงกว่านะครับ อันนี้ก็อิงในปัจจุบันอยู่นะ ต้องรอดูในอนาคตว่าถ้าโจมตีเพิ่มสูงขึ้นอีก แบบตัวละคร status เพิ่มสูงขึ้นเงี้ย ไอ้ลูกแก้วโจมตีจะแรงกว่าไหมแต่ณปัจจุบันตอนนี้ลูกแก้วธาตุ สำหรับ damage DOT นั้นก็ถือว่ายังแรงกว่าโจมตีนะ อ่าสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ